ปรับวิธีการเรียน เปลี่ยนวิธีการสอน การพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการอ่านวิชาภาษาจีนเพิ่มเติม โดยใช้หนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์ ฟลิปบุ๊ค สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยปราบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต 1 จัดทำโดย นายอัศวินอินตาพวง ครูภาษาจีน โรงเรียนบ้านห้วยปราบ ครูผู้สอนสามารถใช้หนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์หรือฟลิปบุ๊คเป็นสื่อการสอนได้ โดยคำนึงถึงการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ On Demand ออนไลน์ On-site หรือ On Hand สถานการณ์ตัวอย่างการใช้สื่อวิดีโอควบคู่กับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ฟลิปบุ๊ค นะครับวันนี้พบกับออสการ์
หลังตรงหลังตรงหลังตรง
วันนี้นะครับออสการ์
หลังตรงให้เรียบร้อย
เรียนเรื่อง
ดูทีวีตามองตรง
สวัสดีครับ
มือจับที่ตา
มาดูกันสิว่าเราจะมีคำศัพท์อะไรกันบ้างนะ โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ที่นี่เหอผังเจียเสี่ยวเฉีย โรงเรียนบ้านห้วยปราบ สื่อวิดีโอภาษาจีนเรื่อง สวัสดีครับค่ะคุณครู โดยออสการ์เหล่าซือครูอัศวินอินตาพวงตำแหน่งครูผู้ช่วยครับ เริ่มเลยนะคะ ประโยคน่ารู้ ดูสิว่าเรามีคำศัพท์อะไรมาบ้างคำศัพท์ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์หรือฟลิปบุ๊คควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยนักเรียนสามารถเปิดดูรูปภาพ คำศัพท์ ประโยค และเนื้อหาต่างๆ ที่ครูผู้สอนได้จัดทำ
โรงเรียน
นักเรียนสามารถอ่านคำศัพท์จากหนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์หรือฟลิปบุ๊คได้
我ฉันเสียเซี่ยวโรงเรียน ไหลมา我ฉัน我ไหลเสียเซี่ยวฉันมา
นักเรียนสามารถเลือกหนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์ฟลิปบุ๊คที่นักเรียนสนใจได้ด้วยตนเอง หรือบทเรียนที่นักเรียนกำลังศึกษาอยู่ในช่วงนั้น
โรงเรียน
นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนจากหนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์ฟลิปบุ๊คก่อนการทดสอบการอ่านภาษาจีนได้ นักเรียนสามารถฟังเสียงหรือดูภาพเคลื่อนไหวได้ทาง YouTube โดยการนำเอาหนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์หรือฟลิปบุ๊คมาใส่เสียง และใส่ตัวการ์ตูนที่สามารถเคลื่อนไหวได้ นักเรียนสามารถฝึกอ่านภาษาจีนตามคุณครูผู้สอนได้ คลังหนังสือวิชาภาษาจีนเพิ่มเติม ที่ครูผู้สอนได้จัดทำเป็นหนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์หรือ ฟลิปบุ๊ค ที่อัปโหลดอยู่บนเว็บ AnyFlip นักเรียนสามารถเข้ามาศึกษาได้ด้วยตนเอง เลือกบทเรียนตามใจชอบ หรือสามารถเลือกเนื้อหาที่นักเรียนกำลังศึกษาอยู่ โดยคุณครูผู้สอนได้จัดทำเป็นชั้นหนังสือวิชาภาษาจีน มีบทเรียนเรื่องราวต่างๆ ให้ได้เลือกเรียนมากมาย เมื่อนักเรียนเปิดเข้ามายังหน้านี้ นักเรียนสามารถคลิกที่ลิงก์นี้ จะปรากฏเป็นชั้นหนังสือวิชาภาษาจีน โรงเรียนบ้านห้วยปราบ รูปแบบอีบุ๊กโดยครูอัศวินอินตาพวง นักเรียนสามารถเปิดตัวหนังสือ ลักษณะหนังสือจะคล้ายกับหนังสือที่เป็นกระดาษแบบจริงๆ สามารถเปิดไปเปิดมา สามารถทบทวนได้ ครูผู้สอนหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะสามารถพัฒนาทักษะการอ่านภาษาจีน โดยใช้หนังสือภาษาจีนอิเล็กทรอนิกส์ ฟลิปบุ๊ค เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชม ขอบคุณครับ